ครับสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ ก็มาตอบคำถามนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะครับว่า ทุเรียนหน้าหนาวแต่งกิ่งได้ไหมนะครับ ทุเรียนหน้าหนาวนะครับนะแต่งกิ่งได้ไหมครับวันนี้ก็มาตอบคำถามนะครับผม สำหรับ สวนผมนะครับ เป็นแนวทางนะครับไว้เป็นดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับผมก็แต่งได้นะครับผมแต่งได้นะครับ ก็แต่งได้นิดหน่อยนะครับผมเพื่อนะครับเพื่ออะไรนะครับ เพื่อ เอ่อจะทำให้แสงแดดนะครับ ส่องเข้าถึงลำต้นนะครับ ทำให้แสงแดดส่องเข้าถึงเข้าถึงลำต้นนะครับแล้วก็ ลดแรงปะทะของลมนะครับเพราะว่า หน้าหนาวนะครับลมจะแรงนะครับ ก็ทำให้ลดแรงปะทะของลมได้นะครับการแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ ก่อนเข้าสู่หนาวนะครับ ไม่ควรแต่งเยอะนะครับแต่งออกได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะเก็บ ใบไว้สะสมอาหารนะครับเพื่อ ต้อนรับฤดูหนาวนะครับ ต้องสะสมอาหารไว้ที่ใบเยอะๆนะครับผม วันนี้ก็มาตอบคำถามของ เอฟ ซี นะครับ หลายๆท่านครับที่ถามเข้ามานะครับ ก็มาตอบคำถามนะครับวันนี้ แต่งได้นะครับผม แต่งได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ควรเก็บใบไว้เยอะๆนะครับ เพื่อสะสมอาหารนะครับสำหรับ ทุเรียนในหน้าหนาวนะครับ วันนี้ก็พามาชมสวน เช่นเคยนะครับผม แล้วก็มาทำคลิปตอบกับคำถาม เอฟ ซี นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับ ทุเรียนมือใหม่นะครับ ชาวสวนทุเรียนมือใหม่ครับผม วันนี้ ก็จะมาบอก กับปัญหานะครับ ที่จะเกิดในหน้าหนาวนะครับผม ปัญหาที่จะเกิดในหน้าหนาวก็คือนะครับเรื่องของเอ่อซันเบิร์นนะครับซันเบิร์น เอ่อเกิดจากนะครับ เกิดจากน้ำค้างนะครับน้ำค้างที่มาเกาะที่ใบนะครับ น้ำค้างมาเกาะที่ใบแล้วทีนี้ แดดจะส่องนะครับแดดส่องมาถึง ใบนะครับถึงใบที่มีน้ำค้างเกาะนะครับ ทีนี้มันก็จะมีความร้อนนะครับ ความร้อน จะทำให้ใบไหม้นะครับ ใบไหม้นะครับสำหรับ เอ่อเรื่องของซันเบิร์นนะครับเรียกว่าซันเบิร์นนะครับ อาจจะมีน้ำค้างมาเกาะนะครับแล้วก็แดดส่องทำให้น้ำน้ำค้างนั้นร้อนนะครับแล้วก็ ใบของเขาก็จะไหม้นะครับใบทุเรียนจะไหม้ เรียกว่าซันเบิร์นนะครับที่เขาเรียกว่าซันเบิร์นนะครับ วิธีป้องกันนะครับวิธีป้องกันก็คือนะครับ ให้หาพวก white oil นะครับ white oil มาฉีดพ่นครับ เพื่อป้องกันครับ white oil จะเคลือบใบ ได้นะครับช่วยรักษาใบได้ใน ระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับ เรื่องของซันเบิร์นนะครับ วิธีป้องกันก็ ต้องใช้ white oil ครับ white oil นะครับ แล้วก็จะช่วยรักษาเรื่องแมลงได้ด้วยนะครับ white oil นะครับ ช่วยให้แมลงไม่ลอกคราบนะครับไม่วางไข่นะครับทำให้ไข่ฟอนะครับ เรื่องของ white oil นะครับ และจะช่วยป้องกันเรื่องของซันเบิร์นนะครับซันเบิร์น ในหน้าหนาวนะครับ ทุเรียนสวนผมก็อยู่ภาคอีสานนะครับ เอ่ออาจจะหนาวถึงสิบสี่ สิบห้าองศานะครับผมภาคอีสานเป็นบาง วันนะครับ เพราะว่า ภาคอีสานมันหนาวถึงหนาวจัดนะครับเป็นบางวันนะครับ ก็ควรเตรียมรับมือนะครับก็ควรสะสมอาหารทางใบไว้ให้ดีนะครับ เรื่องการแต่งกิ่งก็แต่งได้นะครับผมแต่งได้นิดหน่อยนะครับ ไม่ควรแต่งออกโล่งเกินไปนะครับ เราจะเก็บใบไว้เพื่อสะสมอาหารนะครับ เพราะว่าทุเรียนหน้าหนาวนะครับ จะกินอาหารได้น้อยนะครับ กินอาหารได้น้อยนะครับ หรือถ้าใครไม่ เตรียมความพร้อมก็ อาจจะชะงักไปเลยครับอาจจะใบเหลืองครับอาจตายได้เลยครับใบเหลืองร่วงทั้งร่วงทั้งต้นนะครับ ใบร่วงหล่นทั้งต้นนะครับ เกิดอาการช็อกหนาวนั่นเองนะครับผมช็อกหนาวก็ควรหา ธาตุสังกะสีนะครับสังกะสีแมกนีเซียมนะครับ พวกธาตุสังกะสีแมกนีเซียมช่วยป้องกันได้นะครับผม สำหรับในหน้าหนาวนะครับเนาะ ก็ มาบอกไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ เรื่องความชื้นนะครับ ความชื้นก็ควรหาเศษหญ้า เศษฟางแห้งนะครับ หญ้าสดก็ได้นะครับมาคลุมโคนครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ก็ ผมก็ได้ทำคลิป บอกลงไปบ้างแล้วนะครับไปหา ย้อนหาดูได้นะครับผมในช่องของผมนะครับก็ทำคลิป เอ่อเรื่องป้องกันนะครับป้องกันในหน้าหนาวนะครับ เตรียมตัวเข้าสู่หน้าหนาวทำอย่างไรนะครับ เอ่อ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม ก็จะได้ ทันการนะครับไม่ใช่หนาวแล้วค่อยมาทำนะครับมันจะไม่ทันการนะครับผม ต้องเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆนะครับผมประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เป็นเดือนตุลาคมนะครับ เข้าสู่เข้าสู่เอ่อ ปลายฝนต้นหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาวก็ควรเตรียมตัวนะครับ ก็ควรเตรียมตัวนะครับเพราะว่า อากาศหนาว ในภาคอีสานนะครับภาคเหนือนะครับ มันจะหนาวจัดนะครับ เรื่องความชื้นมันไม่ค่อยมีครับในฤดูหนาวนะครับความชื้นครับ ไม่ค่อยมีครับมันจะอากาศมันจะแห้งนะครับสำหรับในฤดูหนาวนะครับอากาศแห้งนะครับ ความชื้นในสัมผัสอากาศไม่มีนะครับ ความชื้นไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความ พร้อมนะครับ สำหรับเรื่องความชื้นเรื่องใบเรื่องอาหารนะครับต้องสะสมไว้ให้พอนะครับผม วันนี้ก็ทำคลิปมาตอบกับคำถามเอ่อเรื่องแต่งกิ่งนะครับ ก็แต่งได้นะครับผม แต่งได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็แต่งออกไม่ต้องเยอะนะครับ แต่งได้นิดหน่อยนะครับผม ก็แต่งได้นิดหน่อยครับ เพื่อจะทำให้แสงแดดส่องเข้าถึงลำต้นแล้วก็ เป็นการลดแรงปะทะของลมนะครับเพราะว่าหน้าหนาวลมจะแรงนะครับ ลมแรงแดดแรงนะครับหน้าหนาวนะครับอากาศแห้งนะครับ ก็มาบอกว่าเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เอาไปปรับใช้ที่สวนตัวเองนะครับ กับประสบการณ์ที่ผมเจอมาในปีที่แล้วนะครับ ในปีที่แล้วก็หนาวจัดเหมือนกันนะครับผม อุณหภูมิจะลดอยู่ถึง สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะครับ เป็นบางช่วงนะครับ ยิ่งหนาวยิ่งลดนะครับน้ำนะครับความชื้นต้องมีนะครับ ยิ่งหนาวต้องให้น้ำเยอะๆนะครับตอนเช้าๆช่วงเช้านะครับ ยิ่งหนาวยิ่งให้นะครับน้ำนะครับความชื้นนะครับ เพื่อจะ ลดอาการเครียดของพืชได้ครับ ลดอาการเครียดของพืชนะครับ ทำให้พืชไม่เครียดครับหาสาหร่ายอะมิโนนะครับมาฉีดพ่นนะครับ เพื่อลดความเครียดให้กับต้นทุเรียนนะครับ สาหร่ายอะมิโนพวกเอ่อ ธาตุรองนะครับจุลธาตุนะครับ ธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ก็ควร หามาฉีดพ่นนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ ต้องเตรียมตัวนะครับส่วนเรื่องแมลงในหน้าหนาวนะครับจะเป็นเอ่อพวกไรแดงนะครับ เพลี้ยไฟไรแดงนะครับ ก็ควรฉีดป้องกันครับเพราะว่าอากาศจะแห้งนะครับ ไรแดงพวกยาแมลงก็ควรฉีดตอนเย็นนะครับผม พวกไรแดงพวก เพลี้ยไฟนะครับ ยาที่ใช้ก็คือเอ่อ อาจจะเป็นอะมิทราดนะครับหรือไพริดาเบนนะครับ เป็นยาฆ่าไรนะครับ ก็ไปหาซื้อได้ตาม ร้านค้านะใกล้บ้านนะครับร้านขายเคมีภัณฑ์นะครับ ขายปุ๋ยขายยานะครับไปหาซื้อได้เลยครับผมเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับผม ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมถ้าเป็นมาแล้วมันจะแก้ยากนะครับปัญหานะครับ ปัญหามันจะเยอะนะครับในหน้าหนาวนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ ปัญหาเยอะนะครับ เราต้องเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะครับผม ก็มาบอกไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆมือใหม่นะครับ การเตรียมตัวรับมือกับหน้าหนาวนะครับ กับเรื่องการแต่งกิ่งเรื่องของซันเบิร์นนะครับเรื่องของแมลงนะครับ ก็ควร เดินตรวจดูบ่อยๆนะครับ ในตอนเช้านะครับผม เรื่องแต่งกิ่งก็แต่งได้นะครับผม แต่อย่าแต่งออกเยอะนะครับ ก็ควรไว้ใบเพื่อสะสมอาหารไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้นำเสนอข้อมูลดีๆแบบนี้อีกนะครับผม เอาไว้ไปเป็นแนวทางกันนะครับ แนวทาง ไปปรับใช้ในสวนของตัวเองได้นะครับผม ครับผมสวัสดีครับ